สวัสดีครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ หรือว่าพี่น้องมือเก่าก็ได้นะครับ อาการที่ผมจะได้มาอธิบายต่อไปนี้นะครับ คือได้ทดสอบและทดลองมาแล้วจาก FC สองท่านนะครับ ยืนยันฟันธงมาแล้วว่าได้ผลจริง ๆ นะครับ เกี่ยวกับอาการ ถังเครื่องซักผ้าฮิตาชิ เสียงดังตอนที่จะหยุดปั่นหมาดนะครับ เสียงดังคลากไปเลยแบบนี้นะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่มือเก่านะครับ และมือที่ยังไม่ทันได้ล้างด้วยนะครับ <laughs> เหมือนผมเนี่ยครับ <laughs> ไม่ได้ล้างมอมแมมตั้งแต่เช้ามาเลยครับ วิ่งไปวิ่งมาจนไม่ได้พักได้ผ่อนครับ เสียงแหบเสียงแห้งไปหมดเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้ ผมจะเท้าความก่อนนะครับ ว่า <coughs> ทำไมผมถึงกล้ายืนยันฟันธงว่ามันหาย 1,000,000% เนื่องจากว่าได้ทดสอบทดลองมาแล้ว เพราะว่า FC โทรมาถามผมก็เลยได้แนะนำกันไปวิธีการทดสอบทดลองปรากฏว่าได้ยืนยันฟันธงมาจาก FC ของผมว่า หายไปเลยครับ อาการดังตอนที่หยุดปั่นหมาดนะครับ <coughs> มันหายยังไง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่ามันง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ที่เราจะเข้าไปแก้ไขมันครับ ไม่ยากสักนิดเลยครับ ง่ายนิดเดียว <coughs> อ้าว อันนั้นง่ายนิดเดียวนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเท้าความตอนที่ผม <coughs> ได้ทดลองกว่าจะได้อาการนี้ หรือว่ากว่าที่เราจะได้มาแก้ไขตรงนี้ ผมก็ปวดหัวไม่ใช่น้อยเลยครับ โอ้โห ปวดคิดดูอย่างโน้นอย่างนี้ คิดดูถังเครื่องซักผ้าฮิตาชิ ว่ามันจะทำยังไงกับมันตอนที่มันปั่นหมาด ทีนี้ผมก็มายกคลัตช์ยกอะไรมันดู ปรากฏว่ามันหนืดไปทางซ้าย หนืดไปทางขวา ก็แสดงว่ามันแหละครับ ถังตัวนี้มันสามารถปั่นไปได้ทั้งซ้าย ปั่นไปได้ทั้งขวานะครับ ทีนี้หลังจากที่มันใช้งานมานาน มันปั่นขวานะครับ มันปั่นขวา เฟืองตัวนั้นนะครับ เฟืองตัวของแกนซักนะครับ มันก็อาจจะมีการชำรุดนะครับ เฟืองไม่สับไม่ติดกันสนิท เวลามันปั่นขวานะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการเสียงดังตอนที่จะหยุดปั่นหมาดนะครับ ทีนี้ <coughs> หลังจากที่มันยกคลัตช์สับกันดีแล้วนะครับ ปรากฏว่าผมมาสังเกตเห็นมันหนืดไปทางซ้าย หนืดไปทางขวา และมันสามารถจะปั่นหมาดไปทางซ้ายก็ได้ ปั่นหมาดไปทางขวาก็ได้นะครับ ทีนี้ปัญหาของมันคือเราจะต้องมาสลับสายไฟของมอเตอร์นะครับ ปกติมันไปทางขวามันดังนะครับ พอไปทางขวามันดังปุ๊บ เราก็ทำให้มันไปทางซ้าย มันหายดังเลยครับ <coughs> มันหายดังแบบไหน เพราะว่า FC ท่านแรกนะครับ โทรมาถามหลังจากที่ผมได้ไปทำการปรับมอเตอร์ให้หมุนซ้าย และทำให้ถังเครื่องซักผ้าฮิตาชิหมุนไปทางซ้าย หรือจะหมุนไปทางขวาก็ได้ มีการโทรมาถามว่ามันดังตอนที่จะหยุดปั่นหมาดนะครับ ก็เลยได้การแนะนำว่าให้ไปทดสอบทดลองสลับสายไฟตัวนี้นะครับ นะครับ สลับสายไฟตัวนี้ ให้มันหมุนไปทางซ้ายนะครับ พี่น้อง FC ท่านแรกฟันธงมาแล้วว่าหายครับ อาการเสียงดังไม่มีเลย เงียบนะครับ หลังจากที่ท่านนั้น <coughs> ได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะลงคลิปประมาณ 4-5 นาทีนี่แหละครับ มีพี่น้อง FC โทรมาถามอีกท่านหนึ่งนะครับ ว่าอาการเสียงดังตอนที่หยุดปั่นหมาดนะครับ ไปตั้งตัวไหนก็ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า <coughs> อาการที่มันจะ <coughs> ดังตอนหยุดปั่นหมาดได้เนื่องจากว่าไอตัวตั้งก้ามปูนะครับ มันคลายออก มันก็เลยดังได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากแกนซัก แกนซักที่มันใช้งานมานานๆ มันเกิดการหละหลวม หลังจากที่มันหละหลวมเวลามันจะเบรกมันจะดังเลยครับ ทีนี้ มาปกติมันจะปั่นมาทางขวา ทีนี้มันใช้งานมานานเฟืองอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแล้ว เราต้องบังคับให้มันไปทางซ้ายเนื่องจากเฟืองของด้านในของมันยังดีอยู่นะครับ ท่านที่สองก็โทรมาถามก็เลยแนะนำให้ไปทดสอบทดลองดู เพราะเอาท่านแรกเป็นการยืนยันว่าท่านแรกเขาทำแล้วหาย ท่านที่สอง ก็มาทดสอบดู สักพัก ท่านที่สองเนี่ยครับ FC ท่านที่สองก็โทรมาบอกว่า หายจริงๆเลยครับ ใช้งานได้เลยครับ ทีนี้ ทั้งสองท่านก็บอกว่าเวลาที่มันจะดังตอนที่มันจะเขย่าผ้าครั้งแรกของมันนะครับ มันจะเกิดการเสียงดังกอแกกกอแกก 2-3 ที หลังจากนั้นมาเงียบสนิทนะครับ ปั่นมา ไปทางซ้าย มันก็เงียบสนิท และทำงานตามปกติของมันนะครับ แล้วก็มีพี่น้อง FC <coughs> ถามว่า ถ้าเราสลับสายเข้ามาแล้วเนี่ยครับ สลับสายเข้ามาแล้วปุ๊บมันจะซักซ้ายซักขวาตามปกติหรือเปล่า อันนี้ก็ ปกติครับ มันจะซักก็ซ้ายขวาซ้ายขวาได้ตามปกติของมันนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเรามาสลับสายของมันเพื่อที่จะให้มันให้บังคับมอเตอร์ให้มันหมุนไปทางซ้ายเท่านั้นเองนะครับปกติมันจะมาทางขวานะครับ เฟืองแกนซักมันรูดเราก็ให้บังคับให้มันมาทางซ้าย ทีนี้มันก็จะดีเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นการยืนยันฟันธงมาแล้วว่า สองท่านยืนยันว่าใช้งานได้เงียบสนิทไม่ดังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา เหตุการณ์นี้นะครับ มาบอกมาเล่ามาให้พี่น้องมือใหม่นะครับ หรือว่ามือเก่าก็ได้ครับ ที่เจออาการแบบนี้แล้วมันแก้ยังไงก็ไม่หาย ลองไปสลับสายคาปาตัวนี้ดูนะครับ ทีนี้วิธีสลับสายคาปานะครับ แล้วก็มาสลับข้างล่างนะครับ เอาแค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับไม่ต้องไปเลยถึงคาปาก็ได้นะครับเนี่ยครับสายมันลงมาประมาณนี้ อันนี้มันจะเข้ามอเตอร์แล้วนะครับเนี่ยครับประมาณนี้ <coughs> เราก็จะเอา สายสีเทานะครับ สายสีเทาเนี่ยครับของมันเนี่ยครับ มันจะเป็นตัวหมุนหมุนมาทางขวานะครับ หมุนมาทางขวา แต่ทีนี้ถ้าเราสลับสาย สีเทานะครับ มาใส่สีแดงนะครับเนี่ยครับ มาใส่สีแดง แล้วก็เอาสีแดงเนี่ยมาใส่สีเทา มีแค่นี้ครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ส่วนสายนิวตันเนี่ยครับ เราก็เอาไว้ที่เดิมของมันนั่นแหละครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว สำหรับที่เราได้ไปดัดแปลงแก้ไขตัวไหน เราก็เอากลับคืนมาให้มันอยู่ที่เดิม ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งก้ามปู หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ <coughs> มีส่วนเกี่ยวข้องกับเฟืองคอล่าและการยกคลัตช์ยกอะไรของมัน แล้วก็ปรับมาให้ตามปกติ จากนั้นมาเราก็มาตัดสายไฟตรงนี้นะครับ อย่าให้มันเลยไปไกลนะครับ อย่าให้มันเลยคาปาไปนะครับ ถ้าเลยคาปาไปปุ๊บมันก็จะหมุนมาทางขวาเหมือนเดิมนะครับ เราต้องเอารัดเอาตรงนี้นะครับนี่ครับห่างประมาณนี้นะครับ จากมอเตอร์มาแล้วก็ตัดเอาตรงนี้ แค่เอาสายสีเทาไปสลับกับสีแดง เอาสีแดงไปสลับกับสายสีเทาเดี๋ยวเวลามันปั่นมามันก็จะไปทางซ้ายให้เราเลยนะครับ หลังจากที่มันไปทางซ้ายปกติเรียบร้อยดีแล้ว ตอนที่มันจะหยุดปั่นหมาด มันก็จะหยุดตามปกติของมันอืดนะครับ แต่จะมีปัญหาตรงนิดเดียวเท่านั้นเอง ตอนแรกๆเท่านั้นเองครับที่มันจะดังกอกแกกกอกแกกกอกแกกตอนที่มันประมวลผลเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ <coughs> เห็นไหมครับลองไปทำกันดูนะครับ ว่าไม่ยากต่อแค่นี้เอง ผมคิดค้นมาตั้งหลายวันเลยนะครับ ว่าจะมาทำให้ไอ้ตัวนี้นะครับ มันหมุนซ้ายหมุนขวายังไง จนปวดหัวหมดเลยครับ <laughs> ในที่สุด ก็เจอเหตุผลที่ ดีมากเลยครับ สามารถแก้ไขปัญหาตอนที่มันหยุดปั่นหมาดและมันเกิดการเสียงดังได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่เราบังคับให้มอเตอร์และถังปั่นหมาดมันไปทางซ้ายคือสวนทางกันไปเลย แค่สลับสายคาปาสองเส้นนี้เท่านั้น <coughs> สำหรับพี่น้องมือใหม่ท่านใดหรือมือเก่าครับ เจออาการแบบนี้ลองไปทำกันดูนะครับว่ามันหายจริงหรือเปล่า แต่ว่ามี FC ยืนยันมาแล้วสองท่านหายครับ อันนี้ผมก็ คิดอยู่ในใจเหมือนกันครับว่า ถ้าทำแบบนี้มันน่าจะหายแก้ได้ในที่สุดก็ได้รับคำยืนยันมาจากสองท่านแล้วครับว่าหายจริง ๆ ครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนพดลสีมาลานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ